ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน
CALTEX HAVOLINE ครั้งที่สองณกาญจนบุรี
CALTEX HAVOLINE การ กาญจนบุรี
ที่นี่ครับเราจัดกิจกรรมครับงานเก็บคะแนนสนามของ CALTEX HAVOLINE ทั้งหมด ห้า สนามนะครับ งานนี้จะเป็นชื่องาน อาร์ ซี ดับเบิลยู อาร์ Enduro Meeting สองพันยี่สิบห้า ครับ เราจัดกันมาถึงสนามที่สองแล้วนะครับ
สอง
ก็วันนี้กิจกรรมของเราก็จะมีกิจกรรมมากมายฮะที่จะให้ท่านผู้ชมนะครับ ติดตามจากผลิตภัณฑ์ CALTEX HAVOLINE แล้วก็กิจกรรมร่วมของทาง Enduro นะฮะจัดได้ที่บูธ Caltex นะ
อุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับสวยงามอุปกรณ์ป้องกันตัวอุปกรณ์ควบของรถมอเตอร์ไซค์วิบากเอนดูโรของเรานะครับไม่ว่าจะขี่ในสนามหรือขี่ในป่านะครับพร้อมให้เลือกดูเลือกซื้อได้เลยนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่บูธของโอซากินะคะ ใครที่โซ่ขาดนะคะ หรือว่ามองหาสเตอร์นะคะ มาได้ที่บูธเลยนะคะค่ะ แล้วก็ ดี พี Shop นะคะ ก็ยังมีของต่างๆ มากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น accessory นะคะ หมวกสีสดใสแบบนี้นะคะแล้วตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ V-Bike นะคะ ก็จะมีอะไหล่แต่งอะไหล่เดิมค่ะ แล้วก็ที่ร้านนะคะเขามีช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะ และใครที่อยากได้อะไหล่ของซีต้านะคะ แวะเข้ามาได้เลยค่ะร้านสิบสี่ Motor Shop นะคะ มี accessory เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ใครอยากจะมาดูสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางในรถวิบากนะคะ
วันนี้ผมนะครับในฐานะตัวแทนนะครับ ของคณะผู้จัดงานแข่งขันขอขอบคุณที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขัน ซี ดับเบิลยู อาร์ Enduro Meeting สองพันยี่สิบห้า นะครับในวันนี้ได้เล็งเห็นถึงวัตถุประสงค์ของทางผู้จัด และส่งเสริมให้ผู้ขับขี่ใช้รถอย่างไม่ประมาทและคึกคะนองบนถนนนะครับ
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะบอกว่า CALTEX เองก็มีน้ำมันเครื่องเหมือนกันนะคะ ที่มีคุณภาพระดับโลกนะคะ โดย CALTEX HAVOLINE เนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องเป็นน้ำมันเครื่องที่อยู่เบื้องหลังของรถที่เป็นสายแข่งขันทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แข่งรถจักรยานยนต์ทางเรียบนะคะ หรือว่ามอเตอร์ครอสนะคะในสนามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้ำมันเครื่อง CALTEX HAVOLINE นะคะ วันนี้ก็ยินดีที่ได้มาเป็น ผู้สนับสนุนหลักนะคะของการแข่งขันนะคะ Enduro นะคะ กิจกรรมที่สนามที่สองนะคะที่สนาม ซี ดับเบิลยู อาร์ นะคะ กาญจนบุรีค่ะ ก็จริงๆแล้วการที่มาสนับสนุนในงานการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของคลับหรือของทีมนะคะที่เป็นผู้ที่ชื่นชอบในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากหรือว่า Enduro นะคะ แล้วก็เพื่อที่จะนำตัวน้ำมันเครื่อง CALTEX HAVOLINE สำหรับรถจักรยานยนต์เนี่ยมาให้ทางสมาชิกในกลุ่มหรือใน meeting เนี่ยได้ทำความรู้จักได้เปิดใจลองใช้น้ำมันเครื่องของ CALTEX ด้วยค่ะ
สำหรับสนามแข่งวันนี้นะครับ เป็นสนามที่ สอง ของรายการดี้บ้านโป่ง Enduro นะครับ สนาม ซี ดับเบิลยู อาร์ สนามที่ สอง นี้ ถือว่าเป็นสนามที่ สภาพเส้นทางเนี่ยหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cycle ภูเขาหินนะครับ แล้วก็เข้าป่า ถือว่าออกแบบเส้นทางได้ดีมากครับ แล้วก็รูปแบบการจัดงานเนี่ย สปอนเซอร์หลักเขานี่ โอเคครับ อลังการมากครับงานนี้ดูดีมากครับ
ทีมงานผู้จัดแล้วก็สปอนเซอร์ก็ดูแลดีครับ ใช่ มีกิจกรรมระหว่างการรอ
เป็นอะไรที่ดีนะฮะมาขับเอนดูโรออกกำลังกายมั่ง มาแข่งขันมั่ง ได้เพื่อนมั่ง
ถ้าใครไม่มางานนี้ถือว่าพลาดครับ ทางขี่มันมาก โอกาสหน้าก็ถ้ามีโอกาสก็มากันเยอะๆครับ
รอบนี้ทางพี่ดีสนุกมากเลยค่ะ มีให้เล่นแล้วก็ให้พักผ่อนค่ะ ถือว่าสนุกแล้วก็โอเคสุดๆเลยค่ะ
รายการของดีบ้านโป่งนะครับ เหลืออีก สาม สนามนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ทางผู้จัดเนี่ยเขาได้ เตรียมทางไว้สำหรับมือใหม่ สามารถขี่ไปได้ทุกมือนะครับ เรียนเชิญครับอีก สาม สนามนะครับ
ก็อยากเชิญนะครับ สนามที่สามนะครับ เจอกันนะครับ
ค่ะน้องสลาอยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆนักแข่งหรือว่าท่านไหนที่ยังไม่เป็นนักแข่งนะคะ เชิญให้มาขี่เอนดูโรนะคะ แล้วจะรู้สึกจะรู้ถึงความที่แบบว่าเอนดูโรเราขี่กันเป็นมิตรภาพค่ะ
ก็ใครที่ชอบความท้าทายตื่นเต้นนะคะ ก็มามาแข่งได้ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ
ซอฟซอกซ่าค่ะ